แม่มาร์กี้คอมเมนต์หัวใจอาภัสราหลังโพสต์ภาพงานแต่งป๊อกกลางกระแสดราม่า ต้องบอกว่าล่าสุดแม่มาร์กี้คอมเมนต์อีโมจิรูปหัวใจ ปุ๊ก อาภัสรา หลังโพสต์ภาพงานแต่งป๊อกมากกี้กลางกระแสดราม่ากลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการบันเทิง เมื่อวงในปล่อยข่าวฮิปฮอปซุกเมียน้อย งานนี้ชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปที่ป๊อกภัสสรกร มากกี้ราศีท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอให้หนุ่มป๊อกออกมาชี้แจงข่าวลือในอินสตาแกรมก่อนที่หนุ่มป๊อกเองจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยการรีโพสต์ภาพผ่านไอจีขณะฉลองวันเกิดย้อนหลังมากกี้ราศีซึ่งก็เป็นนัยว่าทั้งคู่นั้นขาเตียงยังแข็งแรงดี และล่าสุดปุ๊ก อาภัสราเคลื่อนไหวแล้ว โพสต์ถึงป๊อกภัสสรกร มากกี้ราศีหลังถูกจับตาฮิปฮอปซุกเมียน้อย โดยอาภัสราได้โพสต์ภาพงานแต่งของลูกชาย ป๊อก มากกี้ พร้อมระบุข้อความว่าลูกมีความสุขพ่อแม่มีความสุขยิ่งกว่าค่ะท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดหัวใจและให้กำลังใจครอบครัวอย่างมากมาย ต้องบอกว่าล่าสุดแม่มากกี้นั้นก็ได้เคลื่อนไหวครั้งแรก โดยการคอมเมนต์อีโมจิหัวใจท่ามกลางอินสตาแกรมปุ๊ก อาภัสรา หลังโพสต์ภาพงานแต่งป๊อกมากกี้กลางกระแสดราม่าอีกด้วย